ราศีตุลค่ะสำหรับชาวราศีตุลในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงเนี้ยอาจจะรู้สึกอึดอัดสักนิดนึงนะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจหรือว่าไม่ชอบใจในสถานการณ์ที่ตัวเองเนี่ยเป็นอยู่ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังโดนจับผิดในที่ทำงานค่ะ ช่วงนี้ก็จะค่อนข้างรู้สึกอึดอัดนะคะสำหรับการเงินค่ะ การเงินก็ไม่ค่อยเป็นดั่งใจนะ รู้สึกว่าไอ้ที่มีอยู่ก็ไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่ กลายเป็นว่าช่วงเนี้ยก็มักจะมองหาทางหารายได้เสริมอยู่บ่อยๆค่ะ สำหรับคนโสดค่ะ คนโสดในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้พบคนที่ถูกใจ แต่ว่าคนที่ถูกใจนั้นน่ะอาจจะเคยเป็นคนที่เรารู้สึกว่าไม่ชอบหน้าตากันมาก่อนนะคะ แต่ว่าพอได้รู้จักกันได้ทำความรู้จักกันแล้วอะโอเค ดันนิสัยดี ดันคลิก ดันคุยแล้วตรงใจกันเฉยเลยค่ะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ก็อยู่ในช่วงที่จะต้องตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ เป็นช่วงที่ต้องมานั่งทบทวนกับตัวเองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเดินต่อหรือว่าถอยหลังดีค่ะ สำหรับสุขภาพค่ะ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะ จากการเดินทางหรือว่าอุบัติเหตุจากการตกที่สูงหรือเดินแล้วสะดุดลื่นล้มค่ะ ราศีพิจิกสำหรับการงานของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่รู้สึกว่าต้องการอิสระในการทำงานมากเป็นพิเศษ อยากทำอะไรก็ทำนะคะ แต่ก็เตือนก่อนนะว่าอย่าทำตัวชิลในที่ทำงานมากจนเกินไปนะ อาจจะโดนตำหนิได้ แล้วก็สำหรับใครที่ทำงานเป็นทีม หรือว่าทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ช่วงเนี้ยก็จะทำงานได้ค่อนข้างดีทำงานเข้าขากันอย่างดีเลยล่ะค่ะ มีความเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆเลยสำหรับการเงินค่ะ การเงินเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าจะเสียเงินไปกับการสังสรรค์นะคะ แล้วก็การพบปะเพื่อนฝูง หรือว่าเป็นการเสียเงินเพื่อเหมือนแบบกระชับมิตรกับคนรอบข้างนะคะ แต่ว่าการเงินทั่วไปเนี่ยก็จัดอยู่ในการจัดการที่ดีไม่มีปัญหาไม่สะดุดค่ะสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีเพื่อนที่ดีนะคะ คอยเป็นสะพานเชื่อมให้ คอยชงคนที่ถูกใจให้เรานะคะ บอกได้เลยว่าช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเพราะเพื่อนของเราค่ะสำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ในช่วงนี้ก็จะรู้สึกว่าเป็นช่วงที่เราค่อนข้างที่จะติดเพื่อนเป็นพิเศษเลย จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าโดนทิ้งอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยว่าติดเพื่อนได้แต่ว่าก็ต้องไม่ลืมคนข้างๆเราด้วยนะคะ สำหรับสุขภาพค่ะ สุขภาพจะมีในเรื่องของการปวดข้อเท้าหรือว่าการเดินแล้วสะดุดล้มนะคะ ราศีธนูค่ะ การงานของชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างโดดเด่นมากๆ เราจะเป็นที่โดดเด่นในที่ทำงานนะคะ หรือแม้ว่าเราทำงานร่วมกับใครหรือติดต่อประสานงานกับใครเนี่ยก็มักจะได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะสำหรับการเงินนะคะ การเงินมีเกณฑ์ว่าจะเสียเงินไปกับของชิ้นใหญ่ค่ะ หรือว่าเสียเงินเพื่อสร้างมิตรภาพกับผู้อื่นนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ คนโสดในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ว่าเหมือนจะเจอคนที่แบบคลิกกันในตอนแรกนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอคุยไปแล้วเนี่ยทัศนคติอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ค่ะสำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่อาจจะต้องแบบระวังนิดนึงนะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขามีความลับอะไรที่แบบไม่อยากบอกให้เรารู้หรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นความลับที่รู้สึกว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยจะทำให้เราไม่สบายใจ เขาก็เลยเลือกที่จะไม่พูดกับเราค่ะ สำหรับสุขภาพค่ะ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของภูมิแพ้อากาศ แพ้ฝุ่นค่ะ